ครับทุกคน พอดีมา ที่โรงพยาบาลศรีดาครับเนื่องจากหลานไม่สบายเนาะ แต่ก็เราก็ไม่ถ่ายเนาะไม่ถ่ายอยู่ในโรงพยาบาล ไม่ถ่ายคลิปนะครับ ตรงนี้ก็คือโรงพยาบาลศรีดานะครับบ้านศรีดาตำบลศรีดา อำเภอศรีดาจังหวัดนครราชสีมานะครับทุกๆคน อนุโขงมาแวะเยี่ยมหลานหลานไม่สบายนะครับ เหลนเนาะเหลนลูกของหลานก็คือเหลนเนาะ โอเคครับผม ครับทุกคนตอนนี้ก็เตรียมตัวจะเดินทางต่อนะครับตอนนี้ก็ฝนตกหนักมากนะครับตกลงมาเป็นระยะเลย ข้างทางสองข้างทางทุกคน นะครับฝนตกหนักครับตอนนี้อยู่ในโรงพยาบาลศรีดาอยู่ครับกำลังจะออกเนาะ ออกไปก็คือเป้าหมายต่อไปก็คือ โคราชนะครับโคราชนะครับโคราชเราก็ขึ้นไปวังน้ำเขียวนะครับ ไปสู่กบินทร์บุรี จังใดกะขอบคุณพี่น้องทุกๆคนเด้อครับผมที่ให้กำลังใจที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามอนุมนำโขงครับผม ตลอดเส้นทางการเดินทางเนาะ ก็จะถ่ายคลิปให้พี่น้องเขาได้เห็นบรรยากาศ สองข้างทางบรรยากาศ ความสวยงามเนาะครับ อนุมน้ำโขง แวะหลายหม่องหลายบอนครับทุกคนเนาะนอกจาก เฮา มีญาติพี่น้องหลายหม่องหลายบอนเนาะ <laughs> จำเป็นต้องแวะเนาะ ครับ ก็คงสิ มีเวลาได้ ทำงานทำการก็สิแม่นมื้ออื่นเนาะครับเนาะอาจจะแม่นมื้ออื่น มื้อนี้ก็คงเดินทางตลอดเส้นทางนะครับทุกคน นะครับ เอาอนุน้องผมก็ จะออกเดินทางแล้วครับทุกคน คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับทุกคน ครับผม เนี่ยครับ ฝนตกครับทุกคน ฝนตก นะครับ แม่บ้านกำลังจัดของอยู่ครับ อันนี้ผู้ใดรู้บ้างว่าคือรถอะไรครับ รถอีแตนแม่นบ่ <laughs> จากผู้ใดซื้ออีแตนเนาะครับทุกคน ก็ตั้งซื้อมันซื้อรถอีแตนมาสั่นเนาะครับ ทางบาเนาะ ไปครับทุกคนออกเดินทางเนาะ เป้าหมายต่อไปคือนครราชสีมานะครับตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลศรีดา นะครับเป็นเวลาตอนนี้ก็เวลาอยู่ที่ 13 นาฬิกาตรงพอดีครับทุกคน นะครับ 13 นาฬิกาตรงพอดี
ออกทางนี้เลยบ่ ออกทางนี้เลยไหมบ่มีรถเนาะ
ครับ แมน อันนี้ทั้งเขา
ไปออกเลยเนาะ
นี่ครับผม เจริญแล้วครับทุกคนโรงพยาบาลศรีดาก็เจริญ มาก เนาะ เจริญรุ่งเรืองมาก
อ๋อร้านอาหาร
มีร้านอาหารด้วยใน สีดา
AIS Call Center
ครับ ตอนนี้ก็ ออกเดินทางแล้วครับทุกคน ฝนตกตลอดทางเลยเนาะ ฝนตกตลอดทางครับผม ตอนนี้ออกมาได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ฝนตกนะครับ ก็ดีหน่อยเนาะ รถก็จะไม่ได้ร้อนเท่าไหร่นะครับ ทุกคน ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ทุกคนนะครับผม ทุกๆคนทุกๆท่านที่มาให้กำลังใจนะครับ สวัสดีครับ